มาเก็บกันค่ะพี่น้องค่ะพุ่นนะ อุ้ยงามงามงาม เก็บค่ะพี่น้องเก็บพี่น้องเอ้ยเก็บค่ะเก็บ โอ้โอ้โอ้งามงาม โอ้ยพุ่นนะปาดพี่น้องพี่น้องจ้าข่อยพ้อขุมทรัพย์อังกฤษนี่ <laughs> ติดติดกันเลยค่ะพี่น้องค่ะติดติดกันเลย มาซอยกันเก็บเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ผู้ใดอยากกินก็ติดต่อมาเด้อจ้า เก็บม่วนเก็บมั่มเก็บม่วนเก็บมันอีหลีจ้ะเก็บจนลืมเวลาเนาะจ้ะโอ้โอ้โอ้ลม ดอกใหญ่โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย เก็บจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บค่ะ โอ้ เก็บเมามันเลยพี่น้องมื้อนี้ หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะ อันน้อยๆเฮาก็สิปล่อยเพิ่นไว้เด้อค่ะ อันเฒ่าๆก็เอาถิ่มซะมื้อนี้สวยเลือกได้เนาะจ้ะ เพราะว่า พ้อคักพ้อแน่ พ้ออีหลีหลอพี่น้องบ่ต้องไปไกลเลยมื้อนี้หากินเลาะบ้านนี่แหละจ้า เมืองค่ะ อุ้ยพุ่นน่ะ เห็นว่าจ้าเห็นว่าจ้า ปะโตปะโต พุ่นน่ะ มาเก็บกันค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ อุ้ยงามงามงาม งามอีหลีอีหลอพุ่นน่ะ อุ้ยมามื้อนั้นบ่ได้ออกเนาะจ้ะ มื้อนั้นมาบ่ได้จักดอกมื้อนี้อุ้ยออกคักออกแน่แดดก็ดี เก็บค่ะเก็บ เก็บค่ะพี่น้องเก็บพี่น้องเอ้ยเก็บค่ะเก็บ โอ้โอ้โอ้งามงาม โอ้ยพุ่นน่ะ เมืองตอนนี้พี่น้อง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  โอ้ยโอ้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 อีพ่ออีแม่ข่อย เปิด ออกคักออกแน่ออกอีหลีอีหลอได้จ้ะนี่ โอ้โห อุ้ยตัวน้อยๆนึงก็ออกว่าซั่น โอ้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 เอวอีแป้นจะแตก พี่น้องเอ้ยเห็นอยู่ตรงนั้นนี่แทบอยากบ่อยากจะเชื่อสายตาเลย มื้อนี้สาวพิกุลมาพ้อ ดงเห็ดพ้อคักพ้อแน่เด้อจ้ะนี่ มีทุกต้นค่ะพี่น้องค่ะ มีทุกต้นมีทุกงาทุกแห่งทุกอนุภาพ มีหมดเลย พี่น้องเอ้ยสิมีถุงใส่กลับบ้านบ่นี่พี่น้องมื้อนี้ข่อยพ้อดงเห็ดหูหนูอีหลีเด้อจ้ามื้อนี้ สุดยอดสุดยอด หลายคักหลายแน่จ้ะ หัวตะออกก็มี โอ้ย หลายคักผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเก็บนำกันเด้อค่ะหลายคักหลายแน่ปาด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 พี่น้องจ้า โพดโพบักโมบักแตงอุ้ยดูค่ะดูค่ะ อุ้ยดอกเบลเลอร์บลาดดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ยพุ่นน่ะ อันนี้สองดอกเด้อจ้ะนี่ โอ้ยดูทางนี้ดูทางนี้ อึ๊บ อึ๊บ อู้ ดูข้างบนจ้ะอุ๊บ ดูข้างบนค่ะดูข้างบน อึ๊บพุ่นน่ะ ปัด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 ดอก อึ๊บ โอ้ ป๊าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งกลุ่มนี่โอ้โห Amazing Amazing ว้าว โอ้ย อึบอึบ อึบพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะ ป๊าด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  อึบ อึบ ว้าวมึง โอ้ย จะสิเว้าคำใดพี่น้องงามคักอีหลีจ้ะพุ่นนะ งามคักงามแน่เด้จ้ะ โอ้ย อึบ อึบ อึบแฮงแต่ถืกฝนแฮงแต่งามพุ่นนะ โอ้ย เต็มถุงไปแล้วเด้จ้ะถุงหนึ่ง อันนี้ถุงที่สองนะจ๊ะ เก็บค่ะเก็บเรามีหน้าที่เก็บค่ะ อึบ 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 เอ้ยพุ่นนะพี่น้องฟังทางนี้จ้ะฟังทางนี้โอ้ย อึบอึบ โอ้ โอ้โอ้โอ้เฮียพุ่นนะ โอ้โห เมืองใกล้ๆค่ะเมืองใกล้ๆพี่น้องเอ้ยงามคักบ่จ้ะ มาโสออนเป็นหมู่สาวพิกุลแน่ค่ะโอ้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  อันนี้ก็ปีนต้นไม้ขึ้นมาได้จากงามคักงามแน่เลยถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้า โอ้ยงามมากเลย อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย ฟ้าวเด้อจ้ะนี่ฟ้าวฟ้าวฝนตกเนาะจ้ะ ฟ้าวเก็บฟ้าวกลับ เก็บจ้ะพี่น้องจ้า เก็บค่ะ เก็บค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หมานคักหมานแน่มื้อนี้พี่น้อง โอ้ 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ว้าว โอ้ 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 อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ว้าว โอ้ โอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ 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 โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย สดๆ ทั้งนั้นเลย พี่น้องจ๋า มาเบิ่งสาวพิกุลพ้อหยังนี่ ใหญ่ๆ เลยค่ะนี่ เห็ดหูหนูใหญ่คักใหญ่เนี่ย ว้าว คือหูช้างเลยจ้ะ ดอกใหญ่มากๆ เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ปาด ได้หลายเติบ ได้ผัดอยู่เด้จ้ะนี่ ขิงเราก็มีแล้ว ไก่เราก็มีแล้วเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นบ่ถืกลมเพิ่นก็จะบ่แห้งแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าลมแรงทุกมื้อเลย เพิ่นก็สิแห้งจักหน้อยหนึ่งเนาะค่ะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บค่ะ เก็บ มาซอยกันเก็บพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ สะออนบ่จ้า สะออนบ่ค่ะ น้องจ๋า เบิ่งจ้า เบิ่งว่าสาวพิกุลพ้อหยังค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ อู้ย สวยๆ งามๆ เลยค่ะ พุ้นน่ะ สดๆ เลย นี่ อุ้ย โชคดี โชคดี โชคดีค่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เก็บค่ะ เก็บเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ
ก่อนนี้ โอ้โห เดี๋ยวจะปีนให้ดู